สวัสดีครับ เจอกับ Kern Namner นะฮะ โอ้โห ชุดนายพรานนักล่าขนาดนี้นะ ไม่ต้องสืบเลย หน้าร้อนของที่ภาคอีสานเรา ผมจะพาไปแย่ไข่มดแดง ตอนนี้ผมอยู่เถียงนา สภาพบรรยากาศ ไม่ร้อนนะ ดูสภาพรอบๆเถียงนาทางนี้นะ มีภูเขาล้อมรอบ ตอนนี้นะครับ ผมอยากรู้ว่าการที่จะหาไข่มดแดงหรือแย่ไข่มดแดงทำไง ไป เราไปตามฟาเลมดีกว่า อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเรามาทางนี้อีก
โอ้เยอะเลยพี่
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ก็คือหน้าตาไข่มดแดงของเรานะครับ นี่นี่ นี่โอ้ย โอ้ยโอ้ยกัดกัด รู้แล้วว่าทำไมมันถึงแพง เพราะมันได้ลำบากนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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 หาที่อื่นต่อพอแล้วโอ้ย นะ เฮ้ย
บ่มีหยังบ่มีดอก
โอ้ย โอ้โห โดนกัดโคตรเจ็บอ่ะ ด้วย คัน อ่ะอ่ะ
คันอะไรที่ตูดพี่
มดแดง
มดแดงกัดตูด
เออ ไปเรา จะไปเข้าป่ากันดีกว่า น้ำวะ มันคงอยู่ในดินอ่ะนะ
ปูนามันก็น่าจะอยู่ใน อยู่ในนาเปล่า
ตอนนี้นะครับ เรากำลังเดินไปล่าหาไข่มดแดงเห็นเสื้อแดงไหมนั่นน่ะ นู่นมันคือฟาเลมนะฮะ นายพรานของเรานะ ตอนนี้นะ บรรยากาศชิลมาก ดูดูทุ่งนาดิน้ำกำลังเต็มนาเลย ที่หน้าแล้งนะถ้าถ้า อีกหน่อยนึงอ่ะมันจะมีปู เดี๋ยวถ้ามีหน้าหน้าปูนานะเดี๋ยวผมพามาลุย แต่ตอนนี้ไป เดินตามพานไปก่อน ฮะนี่นี่ครับ ตรงนี้เหรอ โอ๊ยโอ๊ย
ในป่าสุดละ
ไปเราเป็นในป่ากัน ตอนนี้นะครับรองเท้านายนายพรานเราขาดนี่เลย แก้แก้ต่างยังไงครับนายพราน
ก็หาเชือกแถวนี้แหละครับ
เออกำลังซ่อม
กำลังซ่อมครับ
กำลังซ่อมรองเท้าโดยแบบนี้อย่างนี้นะ
<laughs> โดย
เออเฮ้ยมันก็ไอ้นี่นะ
โดยใช้
ปัญญาชัดๆเลย
ใช้หัวนี่แหละครับ
เออเขาเรียกว่าภูมิปัญญาไง
หัวล้วนๆ
อืม อืม ไปตามมันไปเลย
ครับผม
เออตอนนี้นะครับ ก็ตากล้องของผมนะฮะที่เห็นหน้าอยู่ก็คือตากล้องของผมนะเห็น เห็นหน้าค่าตากันแล้ว แล้วตอนนี้เราได้ไข่มดแดงเยอะแล้วนะฮะ เราจะไปหาต่อ
หาต่อ
ใช่ไม่ใช่ต่ออย่างนั้นเราจะเดินลุยทางไปหาไข่มดแดงต่อนะครับ
นึกว่าเป็นต่อเป็นตัว
ไม่ใช่ต่อเป็นตัว เฟม เป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
เหนื่อยครับการถือตัวนี้ครับโคตรหนักเลยครับ
อยากรู้ว่าทำไมไข่มดแดงมันถึงแพงครับ
ก็มันหนึ่งมันหายากครับแล้วสองมันก็ มันนี่แหละโดนกัดนี่แหละครับทรมานมากครับ
ใช่ จริง
แล้วก็ ก็นี่แหละครับเหนื่อยหายากครับรังมดแดง
เหนื่อยเนาะ อืม
รังหนึ่งหาบางบางรังก็ไม่มีครับบางรังก็มี ส่วนน้อยก็อาจจะไม่มี
อืม แล้วมดแดงที่มันถ้าถ้าทำไข่นี่มันมันอยู่หน้าไหนครับมันจะ
หน้าร้อนนี่แหละครับหน้านี้แหละครับเดือนสี่เดือนช่วงนี้แหละครับเดือนสี่เดือนห้านี่แหละครับ
ช่วงนี้ใช่ไหม อ๋อเดือนสี่เดือนห้า เราจะไปลุยทางไหนต่อ
ก็เข้าไปในป่าเลยครับลึกๆเลย
คิดว่า เข้าไปในป่านะ
ใช่ครับ
ดีไม่ดีเห็นภูเขาไว้พวกเรา ขึ้นไปบนภูเขาอาจเป็นได้ ไปงั้นเราไปลุยหาไข่มดแดงต่ออุ๊ยอุ๊ย ตะกี้น้องเฟรมบอกว่าแป๊บหนึ่งยืมมีดหน่อยกินของหวานอยากรู้ว่าไปตัดอะไรมา โอ้มะละกอสุกนั่นเอง
ไปหาที่ร่มๆแล้วครับ
เนี่ย ไปไงไปไปหาที่ร่มๆกันดีกว่าไปกินมะละกอสุกกัน เยอะอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะอยู่นะ
แบบล้างแมนเท้าไว้นะ
เพราะมันยาวมากเลยนะเฟรม
เนี่ย ไปอีก พอ เหยียบ
ไปเจอฮะ
อืม เดี๋ยว
เดี๋ยวป่ะ
พอได้อยู่ ไป โอเค
ไป
ขึ้นสูงไหนมันไม่กี่ถึงตาผม
เดี๋ยวป่ะ
เยอะอยู่ ไป
ให้มันไต่ออกใช่ป่ะ
ไป มันแตก
อุ้ย โคตรเยอะ เดี๋ยวนะมันบอกว่ามันไปนะแต่ว่ามันแต่มันทิ้งกระป๋องไว้ให้เราอ่ะ โคตรรักเลย รักตุมากโอ้ย โอ้ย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 
เหมือนน้องชายรักพี่ชายมาก
เออ
จนทิ้งเนี่ยไว้ให้เราถือนะ
ใช่
เอา
นี่ไงทางนี้ป่ะ ไปเลย
ฟ้าไปใส่ ฟ้าไปใส่นี่ ปิด
ก็กินอยู่
เดี๋ยวจะกิน
ตอนนี้พี่เขื่อนก็ เหนื่อยนะครับผม เป็นไงพี่
ร้อนเหนื่อยคันอยากรู้เป็นไง
รู้หรือยังครับ
รู้แล้วลำบาก
โอ้
แต่เราก็ ชอบเพราะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ
ไปหาต่อดีกว่า
ไม่เอา
เอาไม่ไม่ถึงไปต่อเนี่ย
เอาไปต่อไป
ไปต่อ
ไป
นี่คือเส้นทางอะไรครับพี่
เลี่ยงเมือง
เลี่ยงเมืองจริงเหรอ
เออ
เอาลุยก็ลุยวะ
ลุยป่าบุกดงพงไพร คือ เหมือน เหมือนเหมือนหนังของอาหลองอ่ะรู้จักป่ะ
อะหลอง
อ่า ระเบิดภูเขาเผากระท่อมย่างไก่อ่ะ
โอ้
รู้จักป่ะ รู้จักป่ะระเบิดภูเขาเผากระท่อมย่างไก่อะไรเนี่ย เอ้ย ไข่มดแดงอยู่ไหน บกน้ำลุยไฟ เหมือนทองฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เดี๋ยวนะทางนี้มันก็เดินได้มันพาลัดมาทำไมวะ อังกอร์
นี่คือเส้นทางที่คนเดินได้แต่เดินทางที่เรามา
แต่มันพาเลี่ยงเมืองมาเฉย ไข่มกแรงไข่มกแรง ไข่มกแรงอยู่ไหนไข่มกแรง เอาละ พันหม่องเลิกหมดสภาพแล้ว
ไม่ได้ไงหรอก
ฮะ
แต่ตั้งไงหรอก
ไปทางไหนต่อ นั่งพักอีกสักรอบแล้วมานั่งคิดกันไหม
นั่ง
เอาเอาเฮ้ย เมา
ดึงขึ้นอีก
เมาหรือเปล่านี่แล้วอ่ะเมาหรือเปล่า
เดี๋ยวมา
เฮ้ยดี
ไม่ครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ที่เอาไม่อยู่
บอกแล้วมันหนัก
โอ้โอ้โอ้
หลังจากเราตะเวนหานะครับตามภูเขาแล้วนะครับเราเรามาตามนี้เรามาเจออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเฟรมกำลังสอยออกมาดูเขาสอย โอ้ย อุ้ยเยอะนะมดแดงอ่ะ สุกปะ ไปดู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  ไปดูกันไปดูกัน
นี่ นี่บอก
No way.
ไปต่อ
ไป หลังจากที่ไม่มีไข่มดแดงในรังล่าสุดนะครับเราจะไปตามล่าไข่มดแดงต่อไป เอาละฮะมันก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะมาหาแย่ไข่มดแดงนั่นเองเห็นภูปะ นู่นอะเราเราตะเวนเราตะเวนไปทางนู้นแล้วอ้อมมาทางนี้แล้วกลับมาทางโน้นเรามาอยู่ตรงนี้เรามาเจอตรงนู้น เหนื่อยจริงไข่มดแดงนะมันลำบากมากอะ เรามาเจอสถานที่ตรงนี้มันดูมันมันมีกี่รังนะครับ ดูดิ อุ้ยโคตรใหญ่ ดูดินู่นหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ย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 ขัดคอ อ่ะพี่เฟรม พร้อมยัง
พร้อม
อ่ะลุย
เสียงตายเหรอวะ
ดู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 
มีไม่รู้ไม่มี
จะมีหรือไม่มี โอ้ยโอ้ยกัดคอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กัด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  โอ้ย
มีบ่
เททิ้งเลย
ว้า เททิ้งเลย
ไม่มี เอาละฮะตอนนี้ก็ เป็นอันว่ามันมีแต่มดนะ มดล้วนล้วนไม่มีไข่เลย ป่ะ โอ้โหแล้วดูต้นนู้นดิ เห็นไหม
ผมว่าน่าจะไม่นะครับ
เออ ไม่มี เดี๋ยวตอนนี้ก็เราจะไปทำ เมนูไข่มดแดงกันนะ มันจะอร่อยขนาดไหนไป ติดตามกัน เอาละฮะนี่ก็คือหน้าตา ไข่มดแดงที่เราไปหามานะนี่ อันนี้เราทำเมนูอะไรครับ
อูครับ
ภาษาอีสานคือ
อูไข่มดแดงครับ
อุไข่อุไข่มดแดงนะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นยังไงวะ ลองชิมหน่อย
มันจะออกมันๆครับ
อันนี้คือสุกแล้วนะถ้วยมันร้อนมาก อืมอร่อยนะ
ใช่ครับ
อืม มันเปรี้ยว คือรสมัน รสชาติเปรี้ยว
เปรี้ยวของแม่มัน มันของเป็นลูกของมัน
อืมมันก็คือลูกคือไข่มดแดงนั่นเอง
ใช่
น้ำลายแตก เอาละฮะ วันนี้ก็ ประสบความสำเร็จแล้ว ซึ่งเราไปแย่ไข่มดแดงมา แล้วเรามาทำเป็นเมนูอาหาร ของอีสานนะว่าอร่อยจริง ลำบากนะ แต่คุ้มค่า ได้แค่นี้เลย ก็พอใจแล้ว
มันบ่ทันได้อันนั้นลูก
วันนี้ขอกินไข่มดแดงก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้า อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้ช่อง Kern Namner ด้วยนะ บ๊ายบาย